Cook and Baker by คุณหญิง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงจะมาสอนทำโกโก้บราวนี่สูตรต้นทุนต่ำค่ะ สามารถทำขายได้ในราคา 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ และวิธีการทำหญิงได้เขียนไว้ตรงด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ ให้นำผงโกโก้และน้ำมันพืชนะคะ ผสมเข้าด้วยกันค่ะ หญิงใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ จะใช้น้ำมันพืชชนิดอื่นก็ได้ค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้นำเข้าไมโครเวฟ ประมาณ 30 วินาทีค่ะ จากนั้นนำออกมาจากไมโครเวฟแล้วก็ให้คนต่อนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะผสมไข่ไก่นะคะ ทั้งฟองเลยนะคะ จำนวน 2 ฟอง เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ กับน้ำตาลทรายละเอียด หรือว่าน้ำตาลทรายเบเกอรี่ค่ะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะคะ จากนั้นให้นำไปวางบนหม้อต้มน้ำร้อนค่ะ คนส่วนผสมต่อเลยค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เมื่อคนส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทรายจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ให้ยกลงจากหม้อน้ำร้อนค่ะ คนต่อนะคะ และให้เตรียมโกโก้ที่เราได้ผสมตั้งแต่ตอนต้นนะคะ มาผสมกับส่วนของไข่ได้เลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้จะมีความหนืดนิดนึงนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมของ โกโก้และไข่เข้ากันดีแล้ว เตรียมร่อนแป้งและเกลือนะคะ ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันนะคะ จนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ แล้วก็สีขาวๆค่ะ เปลี่ยนเป็นพายยางนะคะ ใช้พายยางคนจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ และคนไปในทางเดียวกันนะคะ คนจนส่วนผสมนะคะ ขึ้นเป็นเงาค่ะ ตอนนี้นะคะ โกโก้บราวนี่ของเราเริ่มที่จะขึ้นเงาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เตรียมถาด อบนะคะ วันนี้หญิงใช้ถาดอบขนาด 8x8 นิ้วค่ะ นำถาดอบนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษไข ขนาด 8x8 รองลงไปในถาดได้เลยค่ะ ไม่ต้องทาเนยนะคะ สามารถวางกระดาษไขได้เลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ไม่มีถาดอบสามารถที่จะใช้ตัวถ้วยขนมที่เป็นทรงบราวนี่นะคะ มีขายตามร้านเบเกอรี่ค่ะ ทดแทนกันได้เลยนะคะ ค่ะ เทส่วนผสมของโกโก้ลงไปในถาดค่ะ ใช้พายยางนะคะ เกลี่ยหน้าขนมให้เท่ากันค่ะ จากนั้นให้เคาะพิมพ์นะคะ สัก 2-3 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ วันนี้หญิงจะตกแต่งหน้าบราวนี่นะคะ ด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะ สามารถที่จะใช้ถั่วชนิดอื่นแทนได้นะคะ หรือใช้ช็อกโกแลตชิพแทนได้ค่ะ จากนั้นให้นำเข้าอบ ไฟ 150 องศา ไฟบนล่างนะคะ ซึ่งเราต้องวอร์มเตาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใช้เวลาอบ 20-25 นาทีค่ะ ตอนนี้บราวนี่ของเราก็สุกแล้วนะคะ นำออกมาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วจึงนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอาออกมาตัด ค่ะ หญิงแช่ครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ นำออกมาตัดได้ทั้งหมด 16 ชิ้นนะคะ เป็นขนาด 2x2 นิ้วค่ะ และหญิงแพ็คใส่ถุงใสนะคะ ซึ่งจะทำให้เราลดต้นทุนด้วยค่ะ โกโก้บราวนี่สูตรต้นทุนต่ำของเรานะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ หวานไม่มากนะคะ เพื่อนๆที่ฝึกทำขนมนะคะ ลองนำสูตรโกโก้บราวนี่สูตรต้นทุนต่ำไปทำดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยเสียหรือว่ายังไงนะคะ จะได้ไม่เสียดายเงินมากค่ะ เพราะว่าต้นทุนไม่สูงมาก เฉพาะต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ที่หญิงคำนวณได้สูตรนี้ใช้ประมาณ 35 บาทค่ะ แต่ว่ายังไม่รวมค่าแรงค่าน้ำค่าไฟนะคะ เวลาขายเราต้องคำนวณตรงนั้นลงไปด้วยค่ะ แต่ว่าสามารถขายได้ในราคา 10 บาทนะคะ ได้กำไรแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ โกโก้บราวนี่สูตรต้นทุนต่ำของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะสำหรับการติดตามนะคะ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้หญิงด้วยค่ะ Cook and Baker by คุณหญิงขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ